นี่นะคะ ใช้เวลา ผลผลิตจะได้พอๆกับนาดำนะคะ ได้ดีอยู่ค่ะ น้ำเหมือง เป็นนาแบบว่ามีลำห้วยเล็กๆนะคะ น้ำไหลตลอดไม่มีขาดค่ะ ทั้งปี นี่นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาหกคนค่ะ เขาเขาเรียกนาน้ำเหมืองนะคะ เพราะว่าจะมีน้ำตลอด ถ้าถ้านาน้ำฟ้านี่นะคะ ใช้เวลาเยอะ เพราะว่าต้นกล้ายังอ่อนอยู่ รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กำลังออกดอกติดลูก ก็ให้มีน้ำแค่นิดๆพอ รอให้เขาตั้งต้นได้แล้วค่อย เขาเขาเรียกนาน้ำเหมืองนะคะ เพราะว่าจะมีน้ำตลอด ถ้าถ้านาน้ำฟ้า เขาเขาเรียกนาน้ำเหมืองนะคะ เพราะว่าจะมีน้ำตลอด ถ้าถ้านาน้ำฟ้า ถ้าใครสนใจที่จะทำนาโยนก็เอาไปทำได้นะคะ ได้ผลผลิตดีกว่านาหวานค่ะ ก็ให้มีน้ำแค่นิดๆพอ รอให้เขาตั้งต้นได้แล้วค่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะ โยนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ นาสองไร่ นี่นะคะ ใช้เวลาหกคนค่ะ ผลผลิตจะได้พอๆกับนาดำนะคะ ได้ดีอยู่ค่ะ หกคนค่ะ หกคนค่ะ นี่นะคะมีต้นมะละกอด้วย นี่นะคะ ที่ที่เขาล้มๆเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ดีขึ้นมาเองนะคะเขาจะรอแต่น้ำฝนอย่างเดียว อันนี้นานทั้งปี นี่นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเยอะ เพราะว่าต้นกล้ายังอ่อนอยู่เขาจะรอแต่น้ำฝนอย่างเดียว อันนี้นานรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ปลูกไว้ ที่คันนา ปลูกปีที่แล้วเนี่ยค่ะ อาโยนสามชั่วโมงนะคะ นาสองไร่ ที่นี่เป็นเป็นนาน้ำเหมือง เป็นนาแบบว่ามีลำห้วยเล็กๆนะคะ น้ำไหลตลอดไม่มีขาดค่ะ ทั้งปี นี่นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาน้ำเหมือง เป็นนาแบบว่ามีลำห้วยเล็กๆนะคะ น้ำไหลตลอดไม่มีขาดค่ะ นี่นะคะ ที่ที่เขาล้มๆเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ดีขึ้นมาเองนะคะ นี่นะคะ ใช้เวลา ถ้าใครสนใจที่จะทำนาโยนก็เอาไปทำได้นะคะ ได้ผลผลิตดีกว่านาหวานค่ะ น้ำเหมือง เป็นนาแบบว่ามีลำห้วยเล็กๆนะคะ น้ำไหลตลอดไม่มีขาดค่ะ ใช้แรงงานหก น้ำเหมือง เป็นนาแบบว่ามีลำห้วยเล็กๆนะคะ น้ำไหลตลอดไม่มีขาดค่ะ อาโยนสามชั่วโมงนะคะ นาสองไร่ ที่นี่เป็นเป็นนาค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ผักน้ำนะ
นี่ค่ะ
ได้นุ้ย
โยนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะนาสองไร่ เยอะ เพราะว่าต้นกล้ายังอ่อนอยู่อาโยนสามชั่วโมงนะคะ นาสองไร่ ค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ผักน้ำนะ
นี่ค่ะ
ได้นุ้ย
โยนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะนาสองไร่ ค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ผักน้ำนะ
นี่ค่ะ
ได้นุ้ย
โยนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะนาสองไร่ ปลูกไว้ ที่คันนา ปลูกปีที่แล้วเนี่ยค่ะ อาโยนสามชั่วโมงนะคะ นาสองไร่ ใช้แรงงานหก ฟ้าเขาจะรอแต่น้ำฝนอย่างเดียว อันนี้นาหกคนค่ะ ปลูกไว้ ที่คันนา ปลูกปีที่แล้วเนี่ยค่ะ เยอะ เพราะว่าต้นกล้ายังอ่อนอยู่ นี่นะคะ ใช้เวลาโยนสามชั่วโมงนะคะ นาสองไร่ นี่ค่ะ ก็ตอนนี้เราก็อย่า อย่าให้น้ำทั้งปี นี่นะคะ ขอบคุณที่เข้ามา นี่ค่ะ ก็ ตอนนี้เราก็อย่า อย่าให้น้ำ เขาเขาเรียกนาน้ำเหมืองนะคะ เพราะว่าจะมีน้ำตลอด ถ้าถ้านาน้ำฟ้ารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ให้มีน้ำแค่นิดๆพอ นะคะ รอให้เขาตั้งต้นได้แล้วค่อย รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ โยนสามชั่วโมงนะคะ นาสองไร่ เอ่อ เอาน้ำ เข้าใส่เยอะหน่อย เพื่อไม่ให้หญ้า ขึ้นมาได้ค่ะ หกคนค่ะ